พาเลาะซามเฮ็ดใจสวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กันที่โอชิเน ขอนแก่นนะครับผมเห็นผมแต่งตัวอย่างนี้ไหมโอ้โหผมเดินทางมาตั้งแต่เที่ยงนะครับผมเดินทางกว่าจะมาถึงยาวนานมาก วันนี้จะพาทุกท่านมากินโอชิเนอาหารญี่ปุ่นโปร 500 บวกบวกๆนะครับผมมาดูซิว่าข้างในจะเป็นยังไงเราจะได้เมนูอะไรบ้าง ไปดูเลย เราได้โต๊ะเป็นที่เรียบร้อยตามเวลานัดพอดีเป๊ะๆนะครับผมใครที่จะมาทานร้านโอชิเน ขอนแก่นก็แนะนำให้ทักเข้ามาในเพจ Facebook หรือแอดไลน์ไปสอบถามเวลาก่อนนะเพราะว่าคนเยอะจริงนะครับผมในร้านซึ่งวันนี้วันอาทิตย์ด้วยวันหยุดคนเยอะมากๆผมยังตกใจเลยมา รถนี่ โอ้โหแทบไม่มีที่จอด เอามีอะไรแนะนำ จะเอาตรงนี้ โอ้โหเอา แล้วที่หนึ่งกันไหมเอาซุปด้วยจะเต็มโต๊ะแล้วเนี่ย ตอนนี้เรากำลังสั่งกันขมักเขม้นเลยครับเมนูเยอะแยะราคาไม่หมดไม่รู้จะเลือกกันไหน อันนี้คือซูชิหน้าปลาไหล ซูชิหน้าปลาไหล พี่ๆพนักงานพูดตามล้อแล้วก็ออเดอร์มาเร็วรับออเดอร์เร็วมากเลย กระเทียม ตะเกียบ เล่นมันกรุบกริบกรุบกริบพอได้ ยิ้มมุมปากเรามาเริ่มกันเลย อมอมอม เราได้ปลด ใส่บะเป็ด ผมติดใจนี้มากเลย ถ้าใครมากินอ่ะต้องสั่งให้ได้ แนะนำเลย เราน่าจะสั่งเลย คือด้วยที่ว่าแซลมอนเขาสดใหม่เนื้อหวานแต่เข้ากับซีฟู้ดที่แบบค่อนข้างจะถูกปากคนไทยนะซึ่งรสชาติคนไทยก็จะกินแบบความหวานเผ็ดๆเปรี้ยวๆนัวๆอย่าไปฟังผมมากนะอย่าไปฟังเยอะพูดอะไรก็ฟังๆไปต่อไปนะผมก็จะเป็นแจ่วที่ขาดไปไม่ได้ มีน้องพร ซึ่งมาได้ไงไม่รู้นะครับผมตรงนี้ด้วย อืม คืออย่าไปใส่เยอะนะคนแบบกินไม่ได้เลยเพราะว่ามันขมไปคนจะชอบขมก็คือได้กินขมไปเลยส่วนผมอะผมจะถ้ามันรสชาติที่ขมจะชอบ ไม่รู้เป็นไรผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันจะแบบที่บ้านพากิน เฮ้ยเดี๋ยวจะลองดูกับของหวานน่าจะเข้ากันเลยมาเจอกับน้องพร ผมถูกใจแล้วปะ ได้เลยไม่เจอกับน้องพรเรา อื้อหือ กินลาถึงกว่ามาเข้าเลยว่ะ วันนี้เจอกับน้องพรแล้วเข้ากันเลยเข้ากันมาก ใครที่จะมากินที่โอชิเน ขอนแก่นนะครับผมไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวว่าแบบเฮ้ยมันจะดูแบบเฮ้ยเราทานได้หรือเปล่าแล้วมันอาหารจะเลี่ยนไหมไม่เลี่ยนนะซึ่งอาหารนี่โดยหลักเนี่ยมันเข้ากับจริตของไทยซึ่งก็จะมีปลาร้ามีแจ่ว มีน้องพรนะครับผม เป็นรสชาติที่แบบคุ้นเคยคือกินได้ทานง่ายแนะนำเข้ามานะครับผม
วันนี้ต้องขอขอบคุณโอชิเน ขอนแก่นที่เป็นสปอนเซอร์หลักให้เราอิ่มหนำสำราญแล้วก็ทำคอนเทนต์ดีๆออกมาให้ทุกคนได้ดูได้ชมนะครับผมก็โอชิเน ขอนแก่นตั้งอยู่ที่หลังตลาด 62 บล็อกนะครับผมก็เปิด GPS ตาม map มาเลย เปิดตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาจนถึงเวลา 22 นาฬิกาเปิดทุกวันเลย ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาทานมาชิมมาชม แวะถ่ายรูปก็ได้นะครับ ก็มีโปรโมชั่นต่างๆ ให้ทุกคนได้ทานมาเลยมาเลย วันนี้พาเลาะซามเฮ็ดใจขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ บายบายโอชิเน ขอนแก่น